เอาลครับก็สวัสดีเพื่อนเพื่อน,นทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกล่าวกับบ้าครับวันนี้ก็จะมาโซโล่ใน EP ีที่21นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะขึ้นพัดสได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเกมวันนี้จะเป็นยังไงเชิญไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับผม,บบมดึงตุกจั๊กผมากระบังโลดดึงไ <What? S 1> น <laughs> ง <laughs> ลงะลงเซรุไ <laughs> ง Anh lầy quá nè Cái lòng Barcelona là mấy thằng bệnh đó ba Không mẹ Dạ đúng nó là mấy như nào nặng đi một xưa hát cái sao thì nó giờ nó vậy á mà nó biến tướng hơn chút <cười> <cười> Cái lòng quá Cái lòng con mi mềm lồng gì zero, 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 zero. <laughs> sì này, anh đừng nên. anh nói sao vậy? giúp em một cái. này, gì, <cười> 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 à, gì mới đỉnh? cái trang như mấy anh lồng mà để biết tiếng gì? cái trang như đủ quá, nguyên tám thanh chọc lồng nhớ không? <laughs> zero này. nam cái gì mẹ? Việt Nam à? không đi ra đi mấy con chó. ra

lồng Ông má Cái lồng má tâm giao Má mãi mãi là anh em nha thông Tôi viên thông bích chung Ồ ờ, khó giả chim tâm thuộc Phật nha, giao Thùi dế Má nghĩa vụ vậy Còn ai đế bạn Xe yeah, lòng bạn Má mãi là anh em Ai đế đồng bạn Nghĩa vụ đất nước dễ gọi Đúng rồi Đúng rồi Mira đứng cầm kia Kia lồng <laughs> Tục lắm mà Nhìn đúng tục à lồng máy canh nha Long độ quá nó chạy vô bắn được ฟังไม่ออกว oh. no. ่ะเดี <t t ๋ยวขาบอกว่ามาลงกับเขาคำก็ลงวะเมื่อกี้ผมทับไปแล้วเหมือนจะไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ฟังผมตอนนั้นรักโก้บนเต้ผมได้กินโดนแบบแถวนี้เส้น ai còn ai còn rì anh pho đóng rượu lại nè bên phiền này cái ship hải ấy máy lên hả lên súng hết rồi là mới đóng đóng cái này coi năm cầu thôi. thấy rồi thấy rồi. thằng mẹ anh. nó nãy sẽ lên cao hơn vậy ba. cái lồng máy đẩy thuyền phao gì ba cái lồng má đang lồn này. coi đang lồng gì? nó nó đang đẩy ra lớn nào. luôn nha mấy bạn. ะนะตทา,ทานหเงียบมากเลยวะเขาเข้าทางไหนกันวะดมาบิ๊กโาาอมันจะเข้าฝั่งเขาเรียกว่าอะไรกระลดนะครับแน่นอนแน่นอนน่ผมรจุดค,ค่อยลงไปแฟงคิดว่าเขาต้องเดินผ่านอบีอะ nhiên, trong này này này, quy được. dưới chạy gian ra. ra. hello bắn mày ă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 n mày mày

พุซี่โดนโกโกรมิงด้วยนะป่าอย่างแซบเลยเฮ้ยไีเกสเดี๋ยวย้ำบุกสูงเลยบังลุงกลตกไว้ลมพูดไม่รู้เรื่องแล้วเสียบท็อกซิกอยูแลไอเชี้ยเนี่ยเล็ดแม่เอ่ะได้สิเดี๋ยวคุณเล่นในไซส์ให้มาดูมันจะบ่นยังไหมแม่ให้ดิคุณโอ้ยนายเรามาตัวน้อครับตัวน้อดุมาเหย่อไปงแคกบังกันปะเอาดล เป่นเสียงโดนนอกตรงนี้นครับใครว้าไรลงมามัลอพอเหลือ3คนแล้วตอนนี้ได้เปรียบไหม ไม่ต้องพีก็ได้ก้อนได้ไลบรารีก่อนได้เขาจะบอกอะไรเปมาเดียวยังแรงเราต้องคอยเดาว่ามันพูดอะไรกันอ่ะไม่ไม่พูดใส่หมาไปเจ้าบอลน่าจะนอกใส่รันนิดหน่อยน่ะยาพิเนะไลบรารีเนี่ยไลบรารี

lắp cái lông mình sẽ bỏ. Má lùm được kia bị bắn tới đâu ta Má trốn hết luôn rồi Má trốn đéo con Má lọc bì mới khao đập đâu Bedroom, bedroom Không nên xem bên bên đâu đang đứng bơi đây Đập Cửa sổ ở Châu Phi còn chưa mở mà Library, là, là, library, thành, thành thành đây, đi ở library, đi library nó, nó nó vừa hát điện thoại ra sao ta rây ừ. à. hai rồi cho nó luôn hai đố luôn á dầm năm dạ không dạ ได้ยุ่งแล้วโอ้โห่าเดดอู้หูมาไปหล่ตรง đ i ดีลกบแบบมีไอ้เชี่ยดีรอมแล้วบกูจะรู้เรื่องกับพวกมึงไหมเนี่ยฮะแล้วล่ะเ้หมาเข้ามเ้า เฮ้ยเล่นโดมใช่ไหมเจ้าพายเล่นใหนใายแม่งเลยครับหมาหอยเสียใจว่าหอยตื่นข๊อกว่าทุ่มทุ่มทุ่มเมื่อกี้ผมฟังเสียงผิดนะดูกล้องแล้วไม่รู้ว่าลูกมันอยู่เขาเรียกว่าอะไรมาถึงน้องฮัทกิ๊กตานิงน้อยยังไม่มาไอ้เหี้ยกูจะปิดไม้แล้วทุกคนผมรู้สึกว่าไม่มีสมาธิเลยว่ะผมจะพูดอะไรนี่คือแบบเสียงมันเข้าดูหูผมอะ มันก็ส่งไปประสาทไปถึงสมองผม,มเรียบร้อยฮะอ๋อโดนโคตเดี๋ว้วแฮชแดนนี่โอเคใครบีจิว๋ววะผมสตัน จะพูดถึงวีจิวตาที่แล้วนั่นก็คือกูเองนะครับแบบบนหัวชัดมากเลยแหม่หรออ๋อตอนนี้ไม่ได้เรียน My friend เขาน่าจะเปิดข้างหน้าได้สบายเลยแถมยิงแบง์มาได้ด้วยดูดิว่าจบฟังจบแล้วครับเปิดแล้วโดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะ ถึงมีสมาธิขึ้นเยอะเลยปิดเสียงโคตเยนะเลยบอกเลยโคตรมีสมาธิรู้สึกว่าได้โฟกัสขึ้นเยอะก็แบบไม่น่าเปิดแต่แรกอะผมอะผิดแม่งสักก็ดีผมคิดว่าเขาน่หยิบห้องล่างไม่ก็ห้องบนซึ่งต้องใช้ฮิบันานะครับในขณะกูเปิดไอเขาเรียกปิดเสียงมึงยังพิมพ์ไหมให้กูได้เห็นมีเลยะขอร้องอะ ผมก็เขาเวียดน,นามปะวะน,นี่ผมก็ไม่รู้นะแต่ผมถ้าเข้าไปเขาก็ไม่ได้สนใจหรือเขาตอบเราแล้วเราไม่ดูมีมอสซี่่เจอ คนวิ่งผ่านสักคนเร็วมอสซี่อ่ะตรงไหนตอนนี้นะคนอยู่ วิ่งอีกอันสักกันฟร,รเอเฮ้ยผมเห็นปืนลอยวัตถุฟ้าผมเห็นปืนวิจิวลอยดูละมาซีหน่อยเฮ้ย,ยผมยิงเร็วไปวะมาซีเด็ดเอาสิ้นที่ยอ แมทพอยละฝันรลายนี้จะได้จบลงสักทีอขอให้จบดลงตาเนี้ยขอร้องและรู้สึกเวลาเราสื่อสารกับเพื่อนไม่ได้นะมันอึดอัดไงไม่รู้นะยิ่งเจอคนทอ้อสิอย่างเงี้ผมไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่นะแต่มันก็เป็นเกมงมงๆเกม,ม,มหนึ่งนะครับก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับสําหรับใครที่เจอทอ้อกสิงนะอย่าไปคิดเยอะนะครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วถ้าไม่อยากเจอมันต่อก็แบบเว้นไว้สักพักนะแล้วก็กดห้องใหม่นะครับก็จเจอตี่อื่นแล้ว ห้องเดิมในห้องล่างปะดูห้องล่างครับแคนมามอัลลิบาห์ห้องล่างอ่ะอืมห้องล่างเราไปตีหน่นยะผมได้หยิบฟิมวมา แต่เพื่อนหยิบมาอยู่นะก็ฟิวได้เปรียบนะห้องเนี้ยผมพูดเลยก็มันฟิวจากหน้าต่างพวกนี้ได้นะคุณผพปลบอมเฉ่ จะมอสซี่อ่ะไีชิวในรลม ันไม่รู้ว่าไหนไม่นะใกล้เฮ้หิมะ่จิวไม่ตาย้ว ไปฟันอะดูท้ายเกมมพูดว่าไงบ้างพเน่ะแบงเด่นยึกไอาอไม้ดำนีอะมันหลุดรอลโอ้โหแม่งข้อท็อกซิคอะถ่าดูมาเจอไปท็อกซิกล้มไปอะนา็อตบั้นตรงที่น็อตบันไม่ติดกับตะงนี้ทีมผมแม่งข้อท็อกซิกอะ ไอ้เฮี่ยไปพิมอีที่แต่เขาอีกโอเคแต่เราขึ้นแพทสามนะครับพ้มจีจีๆด้วยโอโหขึ้นไปร้อยหกแต้มสวยงาม แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ก็ขึ้นแพทสจนได้นะครับก็เล่นไปทั้งหมด21ตานะครับกว่าจะขึ้นก็สําหรับใครที่ชื่นชอบซีรีส์โซโล่แลงแบบนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด u u s c r i b e แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับก็เป็นกําลังใจในการทําคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสําหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกันครับ That's on the way. Ooh. Yeah, that's on the way. Yeah, that's on the-